สวัสดีครับมาพบกับพีเต้ช่องPT.B13เหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ครับใน map Noob Tower Defense นะครับ ก็ หลักๆเลยน้องๆผู้เริ่มต้นน่ะมันจะมีให้ซื้อตัวละครได้ 4 ตัวนะครับ ก็คือเต้จะแนะนำเลยนะว่าเอาแค่ 2 ตัวเนี้ยกินขาดแล้วครับไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายละก็รอเก็บเอาของดีทีเดียวเลยครับ มาถึงปุ๊บเราก็อัพไอตัวแรกก่อนเลยนะ แล้วก็อัพ ขั้นหนึ่งประมาณนี้ก็คือซื้อตัวแรกมาก่อนครับ แล้วก็อัพ1ขั้นคือ 100 บาทนะ แล้วข้ามคลื่นอ่ะ เห็นป่ะพอเรากดข้ามคลื่นเงินเรามันจะได้มาก่อน ก่อนที่เราจะยิงไอ้พวกนี้ตายเราสามารถซื้อของเหมือนซื้อตัวละครได้เพิ่มก่อนนะครับ เราต้องกดตอนแรกๆต้องกดข้ามน้องๆ ถ้างั้นไม่ทันนะครับ เพราะว่า เรากากอะพูดตรงๆเลย <laughs> นี่กดข้ามเลยครับ ให้เงินมันเด้งครับน้องๆก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเอาให้ได้600ก่อนนะ กดข้ามให้ได้600เพื่อเราจะเอาทหารมานะครับ ทหารนะช่วยได้เยอะเลยน้องๆเพราะว่าเดี๋ยวประมาณเต้จำไม่ได้ว่าประมาณ คลื่นที่8คลื่นที่9มั้งมันจะมีตัวโนบิ คือเป็นนินจาซึ่งมันหายตัวครับ ซึ่งเราจะต้องเอาทหารอัพให้ได้ขั้น3นะมันถึงจะมองเห็นนะครับ เพราะว่าถ้างั้นเรียบร้อยครับน้องๆ ตอนแรกเต้ก็งงมากเลยนะ แล้วก็เต้ไปหลงกลซื้อตัว sniper ครับ ไอ้ sniper อ่ะก็คือซื้อตัวละคร800 พอซื้อ800เสร็จ เฮ้ย มันมองไม่เห็นนะไอ้นินจา มันก็เลยเหมือนกับว่าเต้จะต้องอัพ ไอ้ sniper เพิ่มเพื่อจะให้มองเห็นนินจา แต่เต้คิดดูแล้วถ้าเต้ซื้อไอ้ sniper อ่ะ sniper มันใช้ค่าซื้อติดตั้งก็คือ800เนาะ800แล้วบวกอีก100เราได้ทหารอัพทหารดีกว่าครับเนี่ยไอ้ทหารตัวเนี้ยเต้นะ900นะก็คือจะมองเห็นไอ้ ตัวที่มันหายตัวเลยนะครับ ก็คือมาถึงปุ๊บเนี่ย เขาจะอัพ400นะไอ้ตัวทหารขั้นแรกอะเวลาอัพนะ แต่ว่าของคุณเต้อะจะซื้อ2ตัวก่อนครับ ตอนแรกๆนะ เริ่มก่อน ประมาณนี้ช่วยกันยิงก่อน ปัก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 เห็นไหม นี่เลย แล้วเดี๋ยวเต้อาจจะต้องอัพไอ้ทหารตัวเนี่ยตัวทางขวามือของเต้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วนี่ไง400ครับ แล้วต้องเก็บให้ได้ อัพให้ได้900ให้ไวก่อนที่ไอ้ตัว นินจาน้องๆมันจะเป็นหัวจุกเนาะมันจะมีเหมือนผมยาวๆหัวจุกเหมือนคล้ายๆคนจีนสมัยก่อนนะครับ ที่เป็นทรงแมนจูหรืออะไรประมาณเนี้ยนี่ไงเห็นปะมันมองไม่เห็นเห็นปะน้องเห็นปะ เนี่ยมันวิ่งผ่านไปแล้วเมื่อกี้ น้องๆเห็นใช่ไหม คือเรามองไม่เห็นเว้ยเราต้องให้ได้เนี่ย900เนี่ยรอ900ต้อง900เร็วๆจะหลุดไหมเนี่ย ยิงเร็วๆเนี่ยถ้าพอเราอัพ900เดี๋ยวน้องๆอ้าวมีข้าม ไม่รู้แล้วเอาเต้กดอัพก่อนแล้วนี่เห็นปะ มันถึงจะมองเห็นนินจาครับน่าจะหลุดไหมหลุดไหมอ๋อโอเครอดพอดีเกือบแล้วแต่ไปพลาดซื้อไอ้ทหารมา2ตัวตามหลักอ่ะมันต้องอัพทหารก่อนแค่ตัวเดียวนะครับเอาให้ได้900ก่อนเนี่ยพูดง่ายๆว่าตอนนี้ก็คือโป่งแล้วแล้วเต้จะบอกว่าน้องๆก็ต้องเก็บเงินอ่ะเนี่ยเอาให้ได้ทหารเนี่ยประมาณ 6-7 ตัวเลยนะเพราะว่าคลื่น15ครับมันจะมีบอสจะเลือดทั้งหมด 5,000 นะเลือดทั้งหมด 5,000 แล้วมันยังมีข้อดีที่มันจะต้องวิ่งวนไงเราก็ต้องวางให้แบบ ทหารเรายิงได้ตอนที่วิ่งวนด้วยมันจะคุ้มครับถ้างั้นถ้าเราแบบเอาแค่ข้างหน้าอย่างเดียวมันจะไม่คุ้มไงเดี๋ยวเต้จะลองวางไปเรื่อยๆแต่ว่ามันด่านขึ้นมันไม่เยอะเนาะดูนี่เห็นไหมแป๊บเดียวขึ้น9เลยนะครับก็รอดไอ้โนบิไปก็คือเพียวๆแล้วเต้น่าจะไม่หลุดแล้วแหละ200เต้น่าจะเต็มเลือด200แน่นอน ยังไงก็จัดการหมดแน่นอนครับ เนี่ยไอ้ขึ้นเนี่ยข้ามได้ข้ามก่อนเลยครับเพราะว่ามันช้านะพอมันจะเดินมาถึงพอเต้มาวางตรงกลางด้วยแต่ถ้าเราไปวางแค่ต้นๆตรงนั้นน่ะก็คือถ้าเราไม่สามารถข้ามได้เพราะเราถ้าข้ามมันจะออกมาเยอะเสร็จแล้วเราจะยิงไม่ทันนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันยังพอแบบมีเวลาเห็นปะ นี่ ตอนนี้ก็ขึ้นที่10แล้วนะครับนี่ข้ามได้ข้ามครับจะได้เงินมาสร้างตัว เพิ่ม วางไม่ได้หรอเป็นไร โอเควางได้แล้ว ทหารแรงขั้นสูงสุดก็จะเป็นฐานสีทองเห็นไหมน้องๆข้างล่างอ่ะ เนี่ย โอเคข้ามก่อนแต่ต้องเริ่มเอาให้เป็นทหารตัวสีทองเยอะๆเลยนะตอนนี้ สีเขียวก็คือ900นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันขึ้น12แล้วน้องๆ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บอสมันออกมาแล้วน้องๆดูนะเลือดมันแบบอลังการนะก็คือเต้บอกเลยว่าเริ่มต้นครับแมปง่ายไม่ต้องซื้อตัวละครอะไรเพิ่มนะใช้นี่2ตัวนี้แหละทหารกันอันเนี้ยรอดยังไงก็รอด แต่ต้องมาถึงต้องคอยดูก่อนนะเหมือนเริ่มแรกอ่ะด่านมันจะสุ่มไปเรื่อยนะน้องๆมันไม่ใช่มาเหมือนเต้แบบนี้นะน้องๆก็ต้องดูนะครับเพราะว่าบางทีมันวิ่งออกมาเต้ แนะนำให้เอาที่มันเดินวนได้อะที่เราไปตั้งมันเดินวนได้อย่างน้อยมันหลุดไปรอบแรกมันวนกลับมามันก็ยังโดนต่อไงครับ ประมาณนี้อันนี้เต้ก็อัพไป นี่ ตัวสีทองก็คือขั้นสุด2ตัวแล้วนะแต่ยังไงไม่พอครับน้องๆเต้บอกเลยเดี๋ยวเราต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก่อนตอนนี้นะเอาทีละตัวทีละตัวก่อนข้ามได้ข้ามก่อนเอาเงินก่อน ก็14แล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวอันนี้ 1,500ได้อีกตัวแล้วครับ โอเคบอสออกมาแล้ว ถ้าเป็นภูเขาไฟพุ่งเมื่อกี้นะบอสออกมาแล้วคือขึ้นที่15แล้วล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะแต่ว่ามันยังดีนะที่ว่าเรายิงบอสแล้วเงินมันยังเด้งอ่ะน้องๆถ้ายิงบอสแล้วเงินไม่เด้งเนี่ยจะบอกเลยยังไงก็ไม่รอดครับ ไอตัว1,500เต้มันจะเล้งจะยิ่งไกลขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้ไง มันก็เลยยิงเนี่ยเดี๋ยวดูเงินนะเด้งดูดิ ก็ตอนนี้เลือดมัน 4,000 กว่าเนาะก็เราจะต้องลดเลือดมันให้ได้ขนาดไหนนี่ได้อีก 1,500 อีกตัวแล้วครับ ต้องให้มันช่วยกันยิงนะแล้วเดี๋ยวต้องคอยอัพเพิ่มนะครับน้องมีรูตรงไหนก็วางไว้เลยแล้วก็อัพเพิ่มไป ถ้ามันเดินผ่านเรารอบแรกโดยที่ตัวเรามันไม่ยิงแล้วอ่ะและเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเอ้ยปลอดภัยน้องๆไงก็ชนะแต่ถ้าเลือดมันเหลือเกินครึ่งเมื่อไหร่เต้บอกเลยเตรียมชะตากรรมเลย <laughs> คือเล่นใหม่แน่นอนนี่เห็นปะ น้อยเลือดเต้ก็แล้วมันทำสตันได้ด้วยนะเห็นไหมตอนนี้เลือดอยู่แค่พันหน่อยๆครับยังไงเต้ก็โป่งแล้วล่ะ นี่อัพอันนี้เล่นๆไปเลยแล้วกัน นี่แน่ ยังพอได้ตอดอยู่นะโอ้ยเลือด900ยังไงก็โป่งเพราะเดี๋ยวมันเดินวนมาอีกรอบหนึ่งน้องๆสบายแต่เต้แบบยังค้างคานะอีกตัวมันยังอัพไม่เต็มนะเห็นว่ามันขาดอีก850นะเดี๋ยวยิงบอสให้ได้850เต้อัพมันก็แบบ ยังจะได้สูงสุดทุกตัวนะประมาณนี้นะอันนี้คือเป็นฟาร์มโรคจิตส่วนตัวนะครับไม่น้องๆ <laughs> เต้ก็ไม่ได้อะไรนะนี่เลย ยิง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 ตัวนี้ก็ยังตอดได้อยู่เห็นไหม คือแบบเรายังมีแรงไกลๆอย่างเงี้ยเนี่ยวนมายังไงก็ล่วงครับน้อง ล่วงแน่นอน908เรียบร้อยได้อัพและทองทุกอย่างแล้วโอเคเราชนะเลยครับ200นี่โอเคก็จะมี EXP ด้วยมีอะไรด้วยนะแล้วเขาก็จะให้เราเก็บเงินซื้อไอ้ตัวละครมามากขึ้นนะครับเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะแต่ได้แค่มาสอนเทคนิคเริ่มต้นให้เล่นให้ดูนะเพราะว่าตอนแรกมันก็จะงงๆอ่ะเพราะเต้หลุดบานเลยนะตอนแรกนะไอ้ตัวที่มันเป็นแบบแมนจูอ่ะมันวิ่งแบบโอ้โหแบบเลยไปเลยเว้ยน้องๆวิ่งแบบอ้าวเฮ้ยแล้วเราทำไงอ๋อก็ต้องอัพให้ได้ครับก็คือหลักๆเลยมาถึงอัพไอ้ตัวแรกแล้วก็อัพ1ขั้นแล้วก็เก็บอัพทหารเลยกดข้ามได้ข้ามอัพทหารแค่ตัวเดียวให้ได้900แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละเพราะว่าเต้ก็มาสอนแค่เริ่มต้นเนาะเต้ก็เพิ่งเล่นเหมือนกันเนาะช่วงนี้เต้ก็จะติด iPad Salon กับไอห้องน้ำอยู่นะน้องไอห้องน้ำเต้จะต้องเอา 40,000 ให้ได้นะส่วน iPad Salon เนี่ยเต้จะต้องเอาแบบเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนทีมให้ได้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ฝากด้วยละกันนะขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็น้องๆคนมาเม้นต์นะที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณเลยครับว่างๆก็มาเม้นคุยกันได้นะเต้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็หรือไม่ก็ไปเจอเต้ในเกมบางทีเต้ยืนเฉยๆอยู่ก็ไม่ใช่ว่านู่นนี่นั่นนะบางทีเต้ก็ เล่นหลายเกมน้องๆเพราะว่ามันมีทั้งคอมมีทั้งโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์ได้มีหลายเครื่องครับแต่ก็จะลองดูว่าเกมไหนแบบพอได้เล่นอะไรประมาณนี้โอเคไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ